เธอได้ขึ้นให้เป็นลูกเขาอีกหนึ่งตำแหน่งแล้วนะ เธออยู่ในทำเนียบเขาตอนนี้
เป็นงาน
insert เยอะๆค่ะ insert เยอะๆ
ว่าไงจ๊ะแบตจะหมดแล้วพี่แอมเร็ว แบตจะหมดแล้วของพี่ส้มเร็ว
โอ้ย
แม่เข้าเลย
ส้มเข้าเลยค่ะ อ๋อไม่โอเค
โอ๊ยไม่บังแล้ว
เอาเดลนิวลงหน่อยนิดนึงก็ได้ครับ
<laughs> ออกมาเตี้ยเวอร์ขอบคุณค่ะ
มาพร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลย
อ่ะพี่ส้มค่ะ
ความรู้สึก
ความรู้สึกค่ะ
ที่ได้ลูกสาวกลับเข้ามาอยู่
ลูกสาวสวยไหมคะ
สวย
มาก
สมมงไหมจ๊ะ
สุด
เชียร์กันอยู่ใช่ไหม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ ชมรายการแล้วก็มานักข่าวทุกคนที่มาด้วยวันนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องพลอยอมองดีนพลอยเนี่ยเวลาอยู่ในกองเนี่ย จะเป็นคนที่ตั้งใจมากตั้งใจทุกเรื่องตั้งใจทุกอย่างก็คือเราเก็บคะแนนตั้งแต่อยู่ใน ตั้งแต่ day one เลย
จังหวะสองคนสุดท้ายมีการแบบดีเบตนิดหน่อยเลือกยากไหมพี่ส้ม
เป็นลม โทษนะ คือ ขอโทษนะแม่ขอถุยลูก <laughs> แม่ขอถุยลูก
จริงใจแม่จริงใจมาต่อแม่เลือก
แม่เป็นคนเป็นอย่างนี้แหละเนาะแม่ไม่แอบหรอกแม่เป็นคนอย่างเงี้ยแม่เริ่มอองแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าแม่ยังไม่กินข้าวเมื่อกี้ถามอะไรนะลืม
เลือกยากไหมแม่ เลือกยากไหมตอนสองคนน่ะ
เลือกยากไหมคะ ตอนจับมือสองคน
เออ
ไป
เรื่องยากใช่ไหมก็คือ พี่ไม่ได้เป็นคนเลือก
เออ
แต่พี่พอฟังคำตอบพี่ก็อุ๊ยตายคนนั้นก็สวยคนนี้ก็สวยแล้วแบบอยากจะสามีพี่บอกว่า
กำลัง
มันน่าเสียดายตรงที่ว่าเธอมีมงกุฎแค่อันเดียวเพราะคนน่าจะมงได้เยอะมากเลยเขาบอก5คนที่ยืนมงได้หมด หมายถึงสามีพี่ส้มบอกนะพี่ส้มก็รู้สึกดีใจแต่อันนี้เราไม่รู้คนอื่นว่าไงนะแต่ว่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะเอาคำตรงนี้ไปบอกกับสาวงามของเราอะแล้วก็ยินดีกับพลอยด้วยแล้วก็คะแนนที่ออกมาก็คือเป็นคะแนนของกรรมการตั้งแต่ต้นเลยค่ะเรารวมคะแนนตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็จริงๆแล้วมันสูสีกันเยอะมากรู้ไหม มันสูสีแบบเบียดกันมาเลยแล้วก็แต่ว่าพลอยก็หลุดออกมาเป็นนำโด่งขึ้นมา ในช่วงแบบ2เบรกสุดท้ายอ่ะอันนี้จริงๆ
สึกพี่ส้มเป็นยังไงบ้างหลาย ๆ คนชื่นชมนอกจากว่าได้ตัวน้องพลอยมาแล้ว production การจัดงานทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้อ่านคอมเมนต์บ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีเวลาอ่านคอมเมนต์เลย
มันจึ้งมากตอนนี้คนเขายกขึ้นอันดับหนึ่งแล้วค่ะแม่
จริงเหรอคะขอบคุณนะคะลูกสาวทุกคนแม่เหนื่อยมากขอบคุณนะคะตั้งใจทำเนาะตั้งใจทำอยากจะแบบอย่างวันแรกที่เราได้คุยกันถ้าแบบมีใครได้ไปได้คุยแซ่บโชว์ก็จะบอกว่าก็ขอให้ทำเต็มที่ที่ไลน์คุยกับคุณณวัฒน์ก็บอก
เออ เออ
ตอนแรกก็บอกให้จัดในรายการบอกว่าอ๋อไม่อ่ะถ้าทำมาทำเต็มที่นะแล้วก็ พูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นเพราะเราก็เป็นคนจริงพอสมควร
ค่ะ
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยลากเลือด
ค่ะ
แต่ว่าได้ถ้าเกิดพี่ส้มยังไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะเดี๋ยวคืนนี้จะนอนดูคอมเมนต์ก็จะขอบคุณทุกคนมาก
โล่ง
บอสถึง
เลยที่
ใจนอนหลับแล้วใช่ไหมครับพี่ส้ม
อะไรนะคะ
โล่งใจนอนหลับแล้วใช่ไหมครับหลังจากที่
ตอนนี้อยากนอนมากเลยค่ะตอนนี้คือพร้อมไปเลยนะ
ก็คือ
ออก
บอส
หลับสนิทแล้วเพราะว่าหลังจากที่เครียดจากการจัดงานมาตั้งนานกลัวพี่ๆก่ระเทยจะทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ย
ไปเลยนะ ใช กระเทยอย่าทัวร์ลงแม่นะอย่าทัวร์ลงแม่จะขอบคุณที่ชมนะจะเป็นกำลังใจมากๆเลยไม่ใช่แม่คนเดียวนะแม่คนเดียวไม่สามารถทำงานดีขนาดนี้ได้ทีมงานทุกคนเก่งมากไม่ว่าจะเป็นทีมที่เป็นทีมของแม่เองคุยแซ่บโชว์หรือน้องเก๋ที่เป็น PR ทุกคน director ทุกคนโชว์ production ทุกคนเก่งมากแล้วก็ทำงานร่วมกันแบบเขาเข้าใจเขาทุกคนยอมลดถอยคนละก้าวเพื่อให้ทุกอย่างที่เป็น vision ที่เรามองออกมาแล้ววันนี้ได้สมใจนึกแล้วขอบคุณมากค่ะ
ถามความรู้สึกน้องพลอยดีกว่า มงลงหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความตื่นเต้นความกดดันมันหายไปเลยไหมลูก
ก็ตอนนี้รู้สึกตื้นตันใจมาก จริง ๆ จะร้องไห้หลายรอบมาก แต่ว่าพยายามไม่ร้องไห้ เพราะว่ายังอยากสวยอยู่ <laughs>
พลอยอ่ะคุณพ่อเขาเสียตอน8 ขวบ
อ่า
แล้วก็เขาก็เป็นเด็กที่สู้ชีวิตมากเดี๋ยวเราคงจะได้รู้จักชีวิตเขามากขึ้นในวันจันทร์นี้ที่รายการคุยแซ่บโชว์อ่ะคนมงแล้วก็ทั้ง5ก็จะมา เนี่ยพลอยเป็นชีวิตที่น่าสนใจมากว่าส้มอ่ะคุยกับเด็กทุกคนอ่ะแล้วส้มก็อินกับทุกคนแล้วส้มถึงจะร้องไห้แบบว่าเธอฉันเข้าใจเลยว่าคนนี้ไม่ได้แล้วแบบความเป็นแม่แล้วมันก็แบบเนาะแต่ว่าขอเราพูดเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็คือขอย้อนกลับมาที่พลอยก็คือ อยากให้ดูคุยแซ่บโชว์วันจันทร์จริงๆเพราะว่าชีวิตพลอย เยอะส้มนั่งฟังเขาอ่ะมันเป็นแบบการไต่เต้าการที่เป็นเหมือนแบบเหมือนเจ้าหญิงแล้วก็ลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปได้เจอคุณแม่หนูแล้วด้วยนะแล้วก็ใช่ลูกแม่สวยมากก็ อยากให้ทุกคนได้ตามดูเป็นกำลังใจให้ชีด้วย
น้องพลอยคำตอบรอบ final เมื่อกี้เป็นคุณพ่อด้วยเนาะ
มันก็เกี่ยวกับ
ใช่ค่ะคำตอบรอบ
เออ
final เป็นคุณพ่อที่เสียไปแล้วนะคะ คือพลอยอยากให้เขาเห็นในวันนี้ของพลอยว่าพลอยมาได้ถึงขนาดไหนแล้วใช่ค่ะ
คิดนานไหมคะว่าตัดออกมาว่าจะเป็นคนนี้ที่เราอยากพูดถึงตามคำถาม
จริงๆแล้วไม่ได้คิดนานค่ะ เหมือนเห็นภาพเขายืนอยู่ไกลๆ แล้วก็ภูมิใจกับเราในวันนี้ใช่ค่ะ
เหมือนจะมี emotion น้ำตาตลอดจะตอบด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ มี emotion เยอะมากค่ะ เพราะว่าตอบจากใจจริงค่ะ
ก็ขอฝากน้องพลอยด้วยนะคะ อมองดีนกาเซ่นะคะ
มงนี้ได้มาก็ขึ้นทำเนียบตัวเต็งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเราจะเตรียมรับแรงที่จะเข้ามายังไงบ้าง
พร้อมรับมือค่ะ
พลอยมีอะไรดีๆที่จะมัดใจแฟนนางงามบ้างครับขายของหน่อยได้ไหมลูก
<laughs> อ่ะหนึ่งความสูง ความสวย แล้วก็ตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ
อ๋อ
ต้องมีปรับอะไรไหมครับน้องพลอยสำหรับการที่จะเข้าไปสู่กองใหญ่
เออ
ขอโทษนะคะ
หนูต้องมีปรับอะไรไหมสำหรับการเข้าไปสู่กองใหญ่
อยาก พูดอะไรไหมครับ
ก็อยากที่จะ improve ในทุกๆด้านพลอยรู้สึกว่าคนเราต้อง improve ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นพลอยจะ improve ในทุกๆด้านให้วันกองใหญ่พลอยจะทำได้ดีที่สุดค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราช่วยกัน grooming ค่ะเหลืออีกเดือนหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งพรุ่งนี้นางก็ต้องไปออกงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามเชียร์น้องพลอยได้ที่งาน Pride นะคะ น้องจะขึ้นรถเปิดประทุน
ค่ะ
ได้
คันแรกของเดอะมอลล์นะคะ
ความฝันในการเป็น
ฝากติดตาม
Miss Universe Thailand หรือ Miss Universe ของพลอยเป็นยังไงครับ
ความฝันพลอยคืออยากเป็น Miss Universe ของโลกค่ะ
โอ้
อยากเป็นมงสามค่ะ
เออ
อยากอยู่บนเวทีพร้อมมงกุฎแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะ
แรงบันดาลใจเกิดขึ้นจากอะไรอะครับ
แรงบันดาลใจเกิดขึ้นเพราะว่าพลอยรู้สึกว่าพลอยอยากที่จะ stand up ก็คือลุกขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนสำหรับผู้หญิงหลาย ๆ คน ให้เขาได้เห็นพลอยว่าพลอยสามารถทำได้ และทุกๆคนก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
พี่ส้มตั้ง เวของตัวน้องพลอยไว้ว่า จะถึง ยังไงบ้างครับมงเท่านั้นหรือให้เข้าท็อปอะไรยังไงบ้างณตอนนี้
เอาเรื่องจริงหรือว่าเอาเรื่อง
เอาเรื่องจริงแม่เอาเรื่องจริงไม่ต้องกลัวใครแล้วแม่ยังไง
แม่ต้องถ่อมตัวแล้วไหม คือเอาจริงนะถ้าเกิดเราทำงานส่งเราทำเต็มที่นะเหมือนอย่างวันเนี้ยพี่มีโอกาสได้ส่งพลอยพี่ก็เต็มที่กับเขา ถ้าถามว่าหวังถึงไหนก็ ไปให้สุดทางเลยค่ะลูก
เพราะตอนนี้แฟนนางงามยกให้แบบว่าขึ้นแท่นตัวเต็งแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
พลอยล่ะครับหวังกับตัวเองยังไงบ้างครับเพราะว่าปีนี้เราคาดหวังถึงมงเลย
ก็พร้อมสู้ไปกับคุณแม่ส้มค่ะ
ขอบคุณมาก
ดีใจมาก
ก็ สู้ๆนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษที่แม่อ้องนิดนึงนะยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะน้ำ
<laughs>
เขาก็ไม่ให้ทาน
ว้าย
มีอะไรอยากจะพูดถึงแฟนๆนางงามไหมครับที่เขาคอยเชียร์เราแล้วก็คอยสนับสนุนเรา
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาเชียร์พลอยแล้วสนับสนุนพลอยพลอยฟัง ทุกๆคอมเมนต์จากทุกๆคน แล้วก็เก็บไว้ในใจ แล้วก็จะแผ่ความรู้สึกดีๆ ให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะจริง
พร้อมเป็นตัวแทน
สามภาษาค่ะ
ๆถูกต้องค่ะ
ไทยอังกฤษฝรั่งเศสคล่องเป๊ะโอ้ยไงล่ะจบการศึกษา top 10 ของฝรั่งเศส คะแนน Dean's List คะแนนเต็ม
เออ
ฉลาดมาพร้อมมงเบน business เบลเต้มีหมด จบไฟแนนซ์จะเอาอะไรเอก จบไฟแนนซ์ก็เรื่องเงินล้วนๆแล้วเปล่า
แต่พี่ส้มพอมีลูกสาวใหม่ที่สวยแล้วก็ครบคนไหนแล้วลูกสาวคนเก่าล่ะมีนา
รักเหมือนเดิม ตามกฎตามโหวตตามโหวตเหมือนเดิมตอนนี้ก็คือโหวตอยู่2คน ลูกวีด้วยลูกพลอยด้วย
จับมือไหมแม่
จับไปเลย เพราะคนไหนได้ก็ลูกฉันหมด
โอเคเอาพลอยมีอะไรอยากฝากแฟนนางงาม อีกทีนึงให้ติดตาม
ค่ะ
ให้มาเชียร์กันเราให้มา
TikTok หนูอะไรอย่างเงี้ยลูก
ได้ค่ะก็ฝากเข้าด้อมบีซูบีซูนะคะ นะแล้วก็มี TikTok อมองดีนพลอย IG ก็อมองดีนพลอยนะคะ Facebook อมองดีนกลาสเซ่ค่ะ
ไม่ต้องให้บอกเก่งเนอะ ได้ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มา